เพื่อนเพื่อนจ๋าหนูมาขอกล่าวถึงเรื่องราว พระบรมราโชบาย ถึงคราวแล้วหนอ หนูขอบอกต่อ เดี๋ยวหนูจะสอนให้เข้าใจ นะเพื่อนเพื่อนจ๋า
โรงเรียนบ้านบกหัก ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านมีงานทำ มีอาชีพ มาใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ สู่การสร้างทักษะอาชีพ การปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ เป็นการเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพของผู้เรียน ให้มีทักษะและศักยภาพ ให้สอดคล้องกับความต้องการและการเรียนรู้จากท้องถิ่น จัดเสริมทักษะอาชีพ ได้เรียนรู้อาชีพ รวมถึงการให้ผู้เรียนได้สร้างเสริมประสบการณ์อาชีพ และการถอดประสบการณ์อาชีพ ได้ค้นพบความสนใจและความถนัดของตนเอง เห็นความสามารถพัฒนาทักษะอาชีพที่ตกผลึกในตัวผู้เรียน ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้